สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch เดี๋ยววันนี้นุชจะพาเพื่อนๆมาดูดอกไม้เล็กๆสวยๆน่ารักอันนี้นะคะพอดีวันนี้นุชเดินมาซื้อกับข้าวนะคะเห็นเขาจัดเอาไว้ ตรงบริเวณหน้าร้านที่นุชจะมาซื้อของนะคะ นุชก็เลยได้โอกาสพาเพื่อนๆมาดูซะเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าดอกไม้ ดอกเล็กๆน่ารักอันนี้อยู่ตรงไหนตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะแล้วที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นี่ก็คือร้านขายกับข้าวนะคะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆอยู่ใกล้ๆแถวบ้านนุชเองนะคะชื่อว่ามอดดักส์ แต่ว่าที่จะให้ดูก็คือดอกไม้ ที่เขาจัดเอาไว้บริเวณด้านหน้าร้านค้านะคะเดี๋ยวนุชจะแพนกล้องให้ดูว่าอยู่ตรงไหน ถือโอกาสดู บริเวณโดยรอบไปด้วยซะเลย นี่นะคะ เขาจัดเอาไว้ตรงบริเวณนี้ มีเยอะด้วยนะคะเนี่ย ประเดี๋ยวนุชจะ ขึ้นชื่อเอาไว้ที่ใต้คลิปให้นะคะว่าดอกไม้ชื่ออะไรตอนนี้เรา มาดู ความสวยงามของ ดอกไม้ชนิดนี้กันก่อนค่ะ นี่จะเป็น กระถางใหญ่เลยนะคะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นดอกไม้ ที่ออกดอกช่วงเดือนกันยายนนะคะ รู้สึกว่า จะรอบเลย อาจจะมีเงานุชมาบังนิดหน่อย ด้านล่างก็จะเป็น ดอกไม้เล็กๆอันนี้นะคะข้างในนุชก็มี ส่วนด้านบนตรงกลางนะคะตรงกลางต้องออกภาษาไทยให้ชัดๆก็จะเป็น ดอกไม้ชนิดอื่น ปนๆกันนะคะเนี่ย มีสีแดงๆเล็กๆอันนี้นุชว่าเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นแล้วนะคะจากคลิปก่อนๆที่นุชเคยพาไปดู แล้วก็มีอีก2กระถางอยู่ตรงนู้นนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นดอกไม้ชนิดเดียวกัน เพื่อนๆอยากเดินไปดูไหม เดี๋ยวนุชพาไปดูนิดนึงนะคะ ค่ะ คือก่อนที่เราจะเดินไปตรงนู้นนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีคนนั่งอยู่ ทีนี้ถ้านุชเดินไปเนี่ย อาจจะมีเสียงเขาคุยกันรบกวนบ้าง ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดินไปดูด้วยกันเลยค่ะ ก็ดูๆแล้วก็เป็น ดอกไม้แบบเดียวกันนะคะเนี่ย โอเคนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปดอกไม้เล็กๆน่ารักของนุชก็คงจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอดอกไม้สวยๆที่ไหนนุชจะพาไปดูอีก ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Hej då.
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted.